เย้ โอเค เออเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจะตายแล้ว ตกไม่หยุดด้วย
นี่แหละค่ะความรักเอาชนะทุกสิ่งจริงๆนะคะขอให้ทั้งคู่มีความสุขกันมากๆนะคะและสเก็ตข่าวต่อมาค่ะจะพาไปชมพิธีเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกของประเทศธานี
ครับ คือเดียว เก็บเก็บ
ตาลตาลมานี่ดิ
นะคะ ค่ายปฐมนิเทศมาแล้วค่ะน้ำหมากกระจายเลยค่ะ
ดึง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 
ตาล
ผู้สูงอายุ
เอ๊ะทางอื่นทางอื่นทางอื่น
สมัครใจมาเรียนกันมากถึง
คือ mission
สี่ร้อย คนเลยค่ะและงานนี้ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะนายสราวุธ
ไหน
แสงทองมาเป็นประธานกล่าวเปิดงานพร้อมกับบรรยายพิเศษ
เดี๋ยว
ตาลไปผ้านี้
ต่อ
เดี๋ยว
มาก่อนเร็ว
เดี๋ยว
ว่าจะพูดงานไปสักนิด
เดี๋ยวสเกล
ทำอะไรเนี่ย
ดูค่ะคุณยายของเรา
เดี๋ยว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 
ไปหยิบผ้า
ควง
เดี๋ยว
คีริ้ว
ยาดมมาดมแล้ว
โอ๊ย ยิงหลังได้ด้วย
ส่วนคุณยายท่านนี้
มึงเล่นอะไร
อ๋อ
หิวหมากตำหมากเลยจ้า
โอ้มาทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ชื่นใจ ถ้าปล่อยเอาไว้กันแบบนี้หวังนักเรียนของ
ตาย เก็บ
ไม่เอา
เราเนี่ยคงจะหลับกันหมดแน่ก็ต้องเบรกให้นักเรียนเนี่ยออกมายืดเส้นยืดสายกันหน่อยดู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 คุณตาท่านนี้
ของก่อนเก็บของ ไหนวะ
สดชื่นขึ้นมาทันตาเห็นเพราะว่ามีสาวๆเนี่ยรายล้อมค่ะ แหมคุณตาเนี่ยเอวพริ้ว
ต้า
ครับ
เชียวนะคะและก่อนจะถึงวันออกเสียงประชามติวันอาทิตย์นี้ค่ะทางกกต.ก็นัดสื่อมวลชนไปทดสอบความแข็งแกร่งของหีบบัตรลงคะแนนรูปแบบใหม่
เฮ้ย น้ำไหลแล้วน่ะไปเอาผ้ามา
โอ้ยอู
และผู้ที่ทดสอบไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะนายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะกรรมการการเลือกตั้งนะคะท่านก็นัดสื่อมวลชนมาดูความพร้อมในการออกเสียงประชามติพร้อมกับเผยโฉมหีบบัตรออกเสียงรูปแบบใหม่นะคะทำด้วยพลาสติกใสเอามาแทนของเก่าของเดิมเนี่ยเป็นกระดาษนะคะซึ่งกกต.สมชัยบอกว่าหีบบัตรแบบใหม่นี้นะมีความทนทานรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะ
หน้าแหกไอ้ควาย ร้องกล่องแม่งกล่องแตกไอ้เหี้ย ต้าเดินด้วย เดี๋ยวแตกต่อหน้าสื่อ
ไม่ด้วย
เดี๋ยว
ให้สื่อมวลชนสาวเจ้าเนื้อท่านนี้ขึ้นไปยืนบนกล่อง
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้สบายสบายไม่เป็นไรและเพื่อให้แน่ใจนะคะกกต.สมชัยท่านพิสูจน์ด้วยตัวเองด้วยการโยนหีบบัตรลงพื้นจะเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหน่าเสียนิดนึงท่านบอกว่าแหมโยนตรงมุมแบบนี้ก็แตกขอทดสอบอีกครั้งค่ะ
ต้องขอไป เพราะวันนี้นี่ไม่มีอาหารกิน ฮิฮิเก่งเก่งก็
แบบนี้หีบที่ท่านกกต.สมชัยทดสอบ
กันนิด
ต้า
พลังช้าง
หน่อย
ไปเอาผ้ามาเดี๋ยวไหลเสร็จที่นอนแล้ว
เกินไปแล้วนะคะหีบบัตรก็เลยขอลาค่ะและอย่าลืมนะคะไปออกเสียงประชามติกันเยอะๆแล้วเปิดช่องเจ็ดสีนะคะติดตามรายงานความเคลื่อนไหวได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ
ก็แค่นิดหน่อยกันนะก็ทำแค่นิดหน่อย มันจะเป็นอะไรไปครับ เอาแล้วครับสวัสดีครับอยู่กับพ่อพี่อีครับ ไปเช็ดกันเช็ดรถกันเช็ดวัดเจ็ดไม่ไม่รถคว่ำ
คุณผู้ชมคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภากาชาดไทยร่วมกับกรุ๊ปคอร่าจะทำโครงการจำหน่ายเสื้อฟ้าเฉลิมพระเกียรติราคาพิเศษตัวละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แคป เออ ก็จะมาเล่น Minecraft Survival
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสมทบทุนโครงการศูนย์ความเป็นเลิศด้านการปลูก
นะครับ อี พี สองนะครับ S S S
ถ่ายอวัยวะ
S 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 หนึ่งนะครับ
และปลูกถ่ายไต แปดสิบสี่รายสภากาชาดไทย
เอ่ม ยังไม่ได้ขุดลงไปเลยจะขุดลงไปต่อเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมทำบุญและหาซื้อได้ตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะคะ
ไม่เหม็นอะไรอ่ะ
และช่องเจ็ดสีขอเชิญผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะไป
ไปจับผ้าคีริ้วมา
นะ
ร่วมลงประชามติ
เออ
ไม่จับทำไมป้ากี่เลย
ร่างรัฐธรรมนูญในวันอาทิตย์ที่ เจ็ดสิงหาคมนี้เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะคะ
ไปเจอเหล็กเจอเหล็ก เจอเหล็กแล้วครับ
และชวนนะคะติดตามรายการ เจ็ด สิงหาประชามติทางออกประเทศไทยทำความดีทีละน้อยย่อมเต็ม
ปี๊ด ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วครับ
ด้วยความดี
เดี๋ยวเจอเหล็กแล้วครับ
ปิดท้ายวันนี้นะคะในวันที่เจ็ดสิงหาคมนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมจะเปิดให้ประชาชนแลกธนบัตรที่ระลึกราคา
แล้วแล้วก็ขึ้นไปคราฟเลยครับ
ห้าร้อย บาทจำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับนะคะ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ด รอบนะคะโดยเพิ่มช่องทางรับแลกผ่านทางตู้เอ
ขุดเลยครับ ขุดเลยครับขุดเลย
ทีเอ็ม ของธนาคารต่างๆเพื่อให้การแลกธนบัตรที่ระลึกนั้นกระจายได้อย่างทั่วถึงด้วยลากันไป
ไม่เอา ไปแล้ว ไอ้บอ หัวหน้า
รวมกันด้วยภาพนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปฟ้องได้เลย ตาม ไม่ตาม
ครับ
ฮะ
แล้วก็ขุดลงไปต่อครับ เราได้เหล็กมาแล้วเราขุดก่อน แล้ว ขุดรอบข้างด้วยนะครับ
ไว้เยอะๆแล้วแล้ว
ถอดรอบข้าง มีของเดย์ โคตร
สังคมใดก็ตามถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน
มันเป็นเกมที่เฮี้ยนนะครับเฮี้ยนจริงๆครับ
ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน
โอ้ย
สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพมีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่
ไอ้นั่นมันหล่นลงมาแล้ว
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยาเสพติดป้องกันได้ด้วยความเข้าใจจากครอบครัวนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ชมละครชุดลูกไม้ไกลต้น
เฮ้ยจ่อ
จบแล้วชมรายการพลิกจอรอดูค่ะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เฮ้ยเราเจอทาน
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
พี่ต้าเจอถ้ำเหรอ
เจอฐานนะเราเจอฐานนะ
เฮ้ย
แล้วตรงนี้ต้องขุดทางลงมาทางนี้แทนนะ
ฮะ เราต้องไปแล้ว
อ้าว
ไม่กูรอหนู เฮ้ยแอบ ไม่กูเป็นอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกพองไว้เยอะๆแกพองไว้เยอะๆแกพอง เอามือเอามือ
เราขุดครับ
ตีลังกาแม่งได้ เอาแอะ
แล้วครับ นี่คือโหมด hard ที่ไม่ใช่ hard เหมือนเดิม แต่เมื่อกี้ปิดไปรอบนึงอุ้ยอุ้ย คือจะทำเกมแบบธรรมดาครับ จะไม่ทำ เอ็ม แอล จี ครับทุกอย่างนะครับ What the fuck แบบ มันพังแล้วก็ต้องใช้อันอื่นครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เมื่อกี้มันมีคนมาป่วนนะครับ
นี่นะครับ นี่ของผมจะน่ากว่าครับ
ครับ ไอเสียงนั่นแหละครับที่มันป่วนนะครับ
<laughs> ไอเสียงนี่นะครับมันปวน มันกบของผมครับ
อืม
ไอเสียงนี่แหละครับ
โหตากล้องมือมันใครเนี่ย
เออกูเป็นอนุบาลเลย
เออ มัน มันอนุบาล มันบอกมันเป็นอนุบาลนะครับ อย่าไปฟังมันเลยนะครับ
<laughs>
คือ เออเรา
ว้าวว้าว
ไหนบอกมึงเป็นหนุบาลเนี่ย
เออ ต้องขออภัยกับ
เฮ้ยเฮ้ยวุ๊บ
มึงเปิดโอกาสให้กูพูดบ้างดิ
ฮะ
เขาบอกเป็นหนุมาน
ปล่อยให้มึงพูดเลย น่าเบื่อชัดๆรัก
ครับ ต้องขออภัยทางเรื่องคำหยาบนะครับ พูดกันทุกวันเลยครับแถวบ้านเนี่ย โรงเรียนนี่พูดกันจังเลยนะครับ พูดโคตรพูดกันเลย เยอะมาก ทั้งโรงเรียนแหละครับ ครับ เราไม่เจออะไรเลยอ่ะ เราขุดมาลึกแล้ว part นี้เราจะหาถ้ำ ด้วยการขุดลงเลยแหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เราเจอเลยครับถ้ำ เจอถ้ำเลยครับ อืม เอา โอ้ พังอะไรตอนนี้วะ
ไม่ได้กัด แต่ก่อนแม่แม่
เฮ้ยทองทองจะทองแล้ว เรายังไม่ได้เหล็กหลอมเหล็ก โอเค ปักไฟไปเลยครับ ครับ part นี้เราจะลงมามาเหมืองนะครับ มาลงเหมือง ถ้ำนั่นเองเราจะมาลง dungeon มันก็อันเดียวกันอะ เหมืองถ้ำ dungeon แล้วขุดเหล็กเลยครับ อย่าไปเดอย่าไปแลดูมันนะ ยิ่งแลดูยิ่งน่าสนใจอะ
แต่ว่าช่วงเนี้ยคุณหาพักก่อนแล้วค่อยกลับมา ฉันกลัว
นี่ เด็กเต็มเลยข้างหน้าแล้วก็จะมีลาวานะครับ ถ้าไม่เชื่อผมย้อนไปดูได้เลย นะครับ น่านี่ไงย้อนแล้ว
โอ้ยอาจจะน่ากลัว
นะครับ
ดู
เหลือไว้สองอันนะครับ
มาเลยมา ลูกกับผูแน่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้นี่มันยาวเกินไป
เฮ้ย
มันจะมันครอบล้อม
เงียบๆหน่อยโชว์
ว้าวชนะเลย รำ อัพ อัพ
กินแบบแมงมด
นี้มาแข่งกว่าแน่ กูไหนไม่ได้
เงียบๆดิโชว์
ฮะ
เงียบๆเล่นก็เงียบซะ
เออ
อันนี้เขาอัดคลิปอยู่เขาเลยเงียบไม่ได้อีอี
โอ้ยมันเยอะ
ครับ ช่อง My Next Name เขาบอกว่า ถ้าคลิปไหนคลิปไหนมีโฆษณาแสดงว่าเขาได้ ตังค์นะครับ ซึ่ง
ให้ต่างดาว
คลิปผมก็เคยมีโฆษณาขึ้นมา ก็เลย แต่แต่ว่า กูได้ตังค์แล้วเหรอ มันก็คือไม่ได้ มันเป็นแค่โฆษณานะครับ ของ channel ใครนะครับ
พ่อทำนี่
คลิปของ channel ใครมี โฆษณานะครับก็จะ นี่นะครับ ได้ตังค์ได้ตังค์นะครับเขารวมยอดวิว ยอดวิวเท่าไหร่ Subscribe เท่าไหร่เขาจะเอายอดวิวกับ Subscribe มาบวกกัน แล้วก็จะได้เท่านั้นก็ จ่าย นะครับ ทีละบาทหนึ่งเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ บาทหนึ่ง บาทหนึ่ง โอ๊ยเฮ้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 ย เฮ้ย
พี่นนมาแล้ว
ไม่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 แป๊บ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  โอ้ย ก็คือผมไม่อยากตายครับผมเลยทำแบบนี้
ไม่เอาเขากูไปแล้วว่า
เป็น survival ที่
บายบาย
part นี้ครับเราจะทำแบบไม่ใช่ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยใช่ survival นะครับ เพราะผมไม่ได้เตรียมเตรียมน้ำมา
อ้าว ดู
ต้องเห็นใจนะครับ
แม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เวลาคุณเล่นนะคุณก็ต้องเป็นแบบนี้
เย้เย้เย้ เย้เย้
เพราะคุณไม่อยากตาย
อย่า
คุณ ก็ต้องทำแบบนี้
ปุ๊บ
ผมรู้
เย่
ผม
ได้แล้วไป
ผม ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเดา
ไปแล้ว
แต่ถ้ามันผิด
ชู
ช่างมันเลยครับ
ชนะแล้ว ชนะแล้ว
เฮ้ย
ชู
เสียงอะไร แล้วนี่หินอะไรเขาใครเขาเอามาวาง
ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันเก่งจังวะเจ้า
อ๋อ ดับลาวาตรง โอ๊ย
เจ้ารัก เจ้ารักปีใหม่
เอ้า มาให้กู
กันมาถึงที่นี่แล้วงั้นขอเรียนกินข้าวด้วยเลยได้ไหมคะ
เย้ มันคิดแต่จัง
ปิ้ว
ปุ๊บ ยู
ดับเราโหลดมาแล้วครับ
กูไปแล้วเว้ย ไม่เอา เย้
ปัก
ได้ขึ้นตรงนี้แล้ว
เอา วางเป็นไม้ตลอดเลย
เยอะ เฮ้ย อย่า อย่า ฮึ
ครับผมจะไปหาเทคนิคการเล่น Survival
ชนะแล้วเว้ยเจ้า
ที่ ดีมา
โอ้โห
ให้ได้เลยนะครับ เล่นแบบ
ก็โดนสูงอีกแล้ว
ง่ายๆชิวๆครับ
เออ ก็โดนสูงอีกแล้ว เออ เฮ้ย ห้าพันปีแล้วห้าพันปีแล้ว
เล่นแบบง่ายๆชิวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไปแล้วเว้ย มา นี่กระโดด กระโดด กระโดด
เฮ้ยเจอเห็ดด้วย
ไม่เอา
โอ้ย no
โอ้ยกูแก่ก็ได้
อย่าโอ้ย คิปเปอร์ อืม เขียว ของเรานะครับ อ้าวทอดหมดแล้วทำไงครับ ไม้ก็หมดแล้วไม้เหลือสองอัน ครับ ห้าสิบสองก็พอแล้วนะครับขึ้นได้ครับเออ ย่าเออ ขึ้นได้แล้วครับ เฮ้ย เออตาย
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
มาเดี๋ยวศศิช่วยด้วย แกช่วยไปหยิบทิชชู่ข้างนอกให้ฉันหน่อยสิ
ครับขึ้นได้แล้ว
เอามาเอาอะไรมาแกะ
ทางขึ้นล่ะ
เล่นฮะ อะไรมาแกะ
ทางขึ้นล่ะ
ป๋า คุณชานนท์ล่ะ
อ๋อนี่
ต่อไม่ได้อะ
อืม ที่บ้านเขาโทรมาบอกว่าคุณพ่อป่วยนะเขาคงรีบกลับไป
โอ้ก็มันต่อไม่ได้
โชคดีนะเนี่ยที่แกไม่รีบกลับมาร้านนี้พร้อมคุณชานนท์อีก
อ๋อ นี่น้องน้อง น้อง
ถ้าคุณธีระกับคุณศศิ
ต่อตรงนี้
เห็นว่าแกกลับมาที่ร้านพร้อมคุณ
เฮ้ใคร
ต่อ
ชานนท์
มันโดนนะอย่าโดนี่
ตรงนี้นี่น้อง ไปด้วย
เด้งเลยเนี่ย
ติด
อืม
ถ้าเห็นแฟน
เดี๋ยวไม่ตาย
ไปไหนมาไหนก็อยู่ตัวแบบนี้บ่อย
จะตายแล้วเนี่ย
ๆสาวฉันว่าแกควรจะอยู่ห่างคุณชานนท์เอาไว้ ปัญหาที่แกมีอยู่ มันยังแก้ไม่ได้เลย ฝืนเกิดปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก แกแย่แน่
ขึ้นเลยครับ
ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เขาอีกเขาเป็นคนมาเองแกไม่เห็น แล้วแต่ละครั้งที่มาก็ไม่ได้มาดีนะ ฉันน่ะกลุ้มใจแทนแกจังเลยล่ะ แต่ตอนเนี้ยฉันจะบอกคนรักได้ยังไงว่าพ่อเขาป่วย นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวไปล้อมเหล็ก กัน
พ่อเป็นไงบ้างครับ เอ้ย ทำไม
ทำไมไม่เช้าวะเนี่ย
ก็แค่เหนื่อย พันมันก็ตื่นตูมไปเอง
ครับแค่นี้นะครับ part นี้
ผมเห็นท่านหน้าซีด
นะครับ
นิ่งอยู่ตั้งนานนะ
part นี้ครับ
ใจไม่ดีเลยครับ
part นี้ก็ต้องพอก่อนนะครับเอาแค่นี้อ่ะ
พ่อไม่ได้เป็นอะไรจริง
แค่นี้แค่นี้เท่านั้น แค่นี้ ไปแค่สิบหกนาทีพอนะครับ แล้วก็ bye bye อืม
ๆพ่อครับ
เดี๋ยวก่อนเลยอย่าลืม
แต่ผมว่าพ่อไปให้หมอตรวจดูสักทีก็ดีนะครับ
กด ไลค์ เยอะ
อ๋อไม่หรอก พ่อขี้เกียจไป
เพื่อ part ต่อไปนะครับ bye bye
ไปแล้วหมอก็คงจะสั่งแค่วิตามินบำรุงร่างกาย
จบนะจบนะเอาสิบเจ็ดนาทีแล้วบอสจะจบสิบหกนาทีแล้ว